สวัสดีครับพบกับผม SHIRO MOE GAME นะครับ วันนี้ก็มาพบกับคอมโบตามคำขออีกเช่นเคย ผู้ชนะคนเดิมคนดีของเราก็ยังคงเป็นวิสัทล็อตหนึ่งหกศูนย์บรอน พบกับเบตัวแรกนะครับ ร็อกโกเรมหกแปดศูนย์แฟต มาดูกัน Ready Set three two one go shoot อยากจะบอกว่าวันนี้จัดเบมาคนขอหนึ่งหกศูนย์กันมาเยอะมาก ของดีที่ควรมีติดบ้านอะไร หนึ่งศูนย์วิสัทล็อตเป็นฝ่ายนำ สองต่อศูนย์ เฮ้ย ล็อกโกเลมบอกตีออก หนึ่งหกศูนย์ก็ช่วยอะไรไม่ไหว สี่ต่อสอง เบิร์ดเฉย จริงๆหกแปดแน่นมากนะ แต่ก็ยังเบิร์ส สี่ต่อสองนะครับ เป็นห้าต่อสอง ใครจะวิสาล็อตออกตัวแรกกันแน่ สกอร์เป็นหกต่อสองนะครับ ถ้าสภาพนี้ก็ดูคงจะเป็น ไม่น่ารอดนะฮะ เป็นเจ็ดต่อสอง วิสาดล็อตชนะไปนะครับ ตัวต่อไปที่จะมาเจอวิสาดล็อตก็คือ ชิโนบิชาโด สองหกศูนย์ โลรัตนะครับ นินจากับมหาจอมเวทเรามาดูกันนะครับ นินจาซิ่งไปหน่อย ออกไปเลย สามต่อศูนย์ อาซิโนซิชื่อ สี่ต่อศูนย์นะครับ ว่าไงชิโนบิชาโด โอ้ย ดีดแรงอยู่นะ แต่ว่า เหมือนจะไม่ไหวนะครับ เป็น ห้าต่อศูนย์ เฮ้ย ทำท่าเอกศูนย์ทำงานอีกแล้ว คาถาพ่อมด แต่ว่าแต้มนี้เป็นของชิโนบิชาโด หนึ่งต่อห้า เอื้อสกอร์ก็ยังเป็น หกต่อห้านะครับ จะมีใครโค่นเขาได้ไหม กลับมาเสียแต้มเดียวแต่ว่า ไม่ทันแล้วนะครับ เป็นชัยชนะของวิสัทล็อต ไป ตัวต่อไป เป็นตัวเต็งที่จะชนะวิสัทล็อตเลยนะฮะ ได้แก่โควอลดากูน หนึ่งหกศูนย์ Elevate แต่ผมชอบห้ามากกว่านะ อ้าวล่วงเฉย ชุดเบาๆชุดเบาๆ ชุดเบานะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย แพ้เฉย ปกติดากูล E นะฮะ ชูดว่าเบาจะชนะวิสัทล็อตนะ <laughs> แพ้เฉย หนึ่งต่อศูนย์วิสัทล็อตเป็นฝ่ายนำ หวังให้ดากูลโค่นวิสัทล็อตนะฮะ ถ้าดากูลไม่ได้ตัวต่อไปตัวโปรดผมละ แต่ว่าถึงจะไม่ใช่คอมโบโปรดก็เถอะ เฮ้ย ดากูลแพ้สองศูนย์ เป็นไปได้คุณคิดดู แต่ว่าคอมโบที่นิยมเล่นจะเป็นห้าหกศูนย์ เฮ้ย สามต่อศูนย์นะครับ ไอ้สามต่อสอง เอเลเวทก็ประมาณนี้ สี่ต่อสอง ชุดเบาก็แพ้สปิน ชุดแรงก็เด้งออก เอ้ย สี่ต่อสาม ขออภัยครับ ตีออกยากเหลือเกินวิสันล็อตหนึ่งหกศูนย์ ชุดเบาไม่ได้นะฮะ สู้หนึ่งหกศูนย์ของวิสัทล็อตไม่ไหว เป็นห้าต่อสาม ขออภัยแป๊บเดียว ไม่เป็นไร เอาหน่อยดากูล เออ ได้อยู่ จังหวะไหลตายเราต้องชนะสิ มา ก็มีสล็อตชนะครับ หกต่อสาม เอื้อ เจ็ดต่อสามเป็นอะไรที่ผิดคาดจากที่คิดไว้มาก ต่อไปเป็นตัวชอบผมละ นั่นก็คือ ถึงจะไม่ใช่คอมโบที่ชอบนะ แต่ว่าเล่นได้ครับ ดันซอสหนึ่งหกศูนย์ลัสนะครับ Ready set three two one go ชุบ เอาหน่อยดันซอส เขาจะโชว์คนที่มองไม่เห็น ให้ดูเป็นฟันตา แต่ดีดขับยังไงก็ไม่ออกจริง เหนียว เหนียวมาก โห หนึ่งต่อศูนย์ สองต่อหนึ่ง เอาเรื่องดันซอส เขาจะโชว์คนที่มองไม่เห็น ให้ดูเป็นฟันตา เอ็กซ์ตรีมแดช สองเท่านะครับผม อยู่ผิดมุมอยู่ผิดมุมไปหน่อย สี่ต่อสองวิสัทล็อตนำ ห้าต่อสอง วิสัทล็อตนำ หกต่อสอง วิสัทล็อตนำ เอ็กตีและชื่อ จะไม่มีใครเอาเขาลงจริงเหรอเนี่ย เจ็ดต่อสอง วิสัทล็อตชนะ อย่าลืมเอาไปลงแข่งกันนะครับ คอมโบวิสัทล็อตหนึ่งหกศูนย์บอล จะเห็นได้ว่าอยู่กับช่องเรามาอย่างยาวนานจริงๆ ตัวต่อไปก็ยังเป็น Impact Deck ซึ่งใส่เราเช่เป็น หนึ่งหกศูนย์ Hexa นะครับ หนึ่งหกศูนย์ รัวๆเลยครับวันนี้ บินไปแล้ว Impact Deck เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ เอา iPad หลบก่อน iPad กับแท็บเล็ตผมหลบก่อน เกือบแตก จะเดินทางในวิถีอสูร วิถีอสูร สามต่อศูนย์นะครับผม เฮ้ย ริวกูคุรุมุ เอาหน่อยริวกู เฮ้ย เสียแต้มเดียวเฉย สี่ต่อหนึ่งไอ้สี่ต่อศูนย์ เอาเรื่อง เอาหน่อยริวกู สี่ต่อหนึ่งนะครับ ตำนานหนึ่งหกศูนย์ผู้โดดออกจากหลุมของจริง โห ชนขอบสนามไม่ได้จริงๆนะครับ ตัวนี้แบบชนขอบสนามระดับเลยเพราะเป็นยางนะ วิถีอสูรของเรา สามต่อสี่ สกอร์กลายเป็นสี่ต่อสี่ ดิวกูจะเอามัลติออกแล้ว โอ้ คุณเห็นไหม ถ้ามันชนขอบสนามปุ๊บ สภาพล้อแร่ ห้า ต่อสี่ วิสัทล็อตนำแล้วนะครับ เอาหน่อย ริวกูคุรุมุ ฉันจะเดินทางในวิถีอสูรเอง นึกว่ามูซันเถอะ ครับ แล้วแล้วก็จะเป็นหกต่อสี่ เมื่อ Impact Drake สัมผัสกับกำแพงแม้แต่ครั้งเดียว แรงหมุนของเขาจะหายไปมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ อุ้ย Impact Drake ชนะ ไอ้ทีมฟินิช เจ็ดต่อห้านะครับ ใช่ไหมน่าจะไม่ผิดแต่ได้เจ็ดแล้ว เฮ้ ผู้ชนะได้แก่ Impact Drake นะครับ ได้เปลี่ยนตัวสักที ตัวต่อไปจะเป็น ดันบัตเตอร์ หนึ่งหกศูนย์ เกียร์พอยต์ ผมจะชูด อ่า อันนี้จะบอกก่อน ผมชูดเฮกซ่าก่อนนะ เพราะเฮกซ่ามี stamina เยอะกว่ามาก สกอร์เป็น สามต่อศูนย์ หน้ากาก X น่ะ ฉันจะเป็นคนโค่นเอง อ่า อันนี้ขออภัยนะครับ น่าจะ air hit นะ เหมือนผมชูดลงหัวเบเลย ขออภัยด้วย ขอใหม่นะครับ หลุดมือ เห็นไหม ขนาดโดดออกจากหลุมแต่หมดทีหลังเพราะยางโดนขอบสนามนะครับ เป็นหนึ่งต่อสามนะครับ ตำนานหนึ่งหกศูนย์ คอมโบตามคำขอกับตำนานหนึ่งหกศูนย์ดีกว่า คลิปนี้ชื่อชื่อคลิปชื่อคลิป โดดออกจากหลุมอีกแล้ว ตำนานหนึ่งหกศูนย์ เป็น สามต่อหนึ่ง เฮ้ย โอ้ ช็อตสวยมาก ช็อตสวยมากจริง โอ้ ตำนานหนึ่งหกศูนย์ผู้กระโดดออกจากหลุมนะครับ ผู้ชนะในคลิปนี้ก็เป็น Impact Deck หนึ่งหกศูนย์ Hexa ผมบอกเลยว่าเนี่ยความคาดหมายมาก <laughs> ผมไม่คิดว่าจะเอาวิสัทล็อตออกนะ เพราะมันเป็นสายยืนใช่ไหมคิดว่าพอโดนกระแทกขอบสนามระดับแต่ มันดีดแรงมากนะตัวเนี้ย ถ้าฝ่ายตรงข้ามโดนยางดีดมันจะดีดแรงมาก แต่ถ้าตัวเนี้ยไปกระแทกขอบสนามปึ้งปึ้งเนี้ยหมด ต่อให้ฝ่ายตรงข้ามลงหลุมก่อนแล้วก็โดดมา แต่ตัวนี้ก็ยังหมดก่อน สังเกตเห็นจากดันบัตเตอร์ในคลิปได้นะครับ ถ้าชอบก็ กดติดตามแล้วเม้นเข้ามาได้นะ เม้นขอคอมโบกันเข้ามาได้ หรือว่าจะเม้นพูดคุยกันก็เข้ามาได้นะครับ ถ้าเม้นขอคอมโบมา ผมอาจจะตอบบ้างไม่ตอบบ้างนะ แต่ถ้าเกิดผมไป กดหัวใจให้แปลว่า ผมได้ไอ้นั่นเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็นานๆนานๆจะไล่เก็บนะครับ เพราะว่าผมอยู่คนเดียว แต่ถ้าอยู่กับเพื่อนนี่ วันเดียวเนี่ย สมมติว่าอาทิตย์หนึ่งอ่ะผมจะเก็บหนึ่งครั้งนะแล้วผมจะเก็บทุกคอมโบเลย แต่อันนี้ผมเก็บเป็นวันต่อวันนะครับ ก็จะช้าหน่อย ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ